ห้าเจ็ดสาม สี่สี่กตครับห้าเจ็ดสามครับ
สี่กอไก่ต่อเต่านะคะ
โอ๊ต ดูวันหมดอายุให้หน่อย
ไก่เต่าแล้ว
มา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 กันหรือยังครับมากันหรือยัง
เลขอะไรคะ
แกะให้ด้วย ขายรถขายรถสดสดขายรถแบบไร้สดสดจ้า ไร้สดสดขายสดสดจ้า
หกศูนย์ห้า ยังไม่หมด
มามามาเลยจ้า ใครจะมาดูครับสวิฟสวิฟปีสิบเอ็ด จองก่อนได้ก่อนขายรถสดไว้ให้เราเป็นเปลี่ยนแบบการขายรถใหม่ดีกว่า ไลฟ์สดขายรถ มา
นี่กุญแจมาเลย กุญแจไว้รถเลย
อะไรอะไร อะไร ทำอะไร
เอาทำอะไรอะไร
ให้เขาเก็บของไม่ได้ให้เก็บของเรา
อ่ะแล้วของเราไม่เก็บหรือไง
อ่าดูดู
เช้าหน่อย แจไว้เลย
ในเก๊มีอะไรข้างหลังมีอะไรไหมท้ายรถมีอะไรไหม
นะคันนี้ ใส่โบออฟไปอาการเบาระดับนะครับ
ใส่ไปเมื่อไหร่
ใส่ลูกค้าใส่ไปวันไหนครับ
แกะออกมาดู
ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาจะมานำเสนอครับ
ได้นะ
สวิฟปีสองพันสิบเอ็ด ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ในตลาดขายอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดนะครับใครสนใจนะครับโทรจองเลยนะฮะศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองจองก่อนได้ก่อน ดูกันสดๆกับสวิฟ ปีสองพันสิบเอ็ด ขายแม่งแสนเก้าพอ
แล้ว reflash ไปเลยนะมีโปรอยู่แล้วยังไม่ได้รี หนึ่งจุดห้าลูกค้ายังไม่ได้ reflash
หมื่นเดียว
ทูเนอร์อยู่ แต่ขึ้นแน่นอน มา reflash ไปเลยเดี๋ยวเต็มด้วย แน่นอนทูเนอร์อยู่
ขายกันอย่างนี้อ่ะชั่วโมงนี้เศรษฐกิจแบบนี้
โอเค
ติดฟิล์มโทรที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ สี่ครับ
ก็ทำที่นี่ครบเลย
ดูดินี่ดูดินี่เจ้าของรถ เจ้าของรถก็จะสวยงามขนาดนี้ นี่เจ้าของรถนะฮะ
จัดเลยมาถึงนี่หนึ่งห้า
นี่ อ้าวเลื่อนรถขึ้นแท่นไปเร็วๆ เลื่อนขึ้นแท่นไปเช็คบัววาวเลื่อนออกมา นี่ฮะวันนี้เจ้าของมาอุดหนุนเจ้าก๊อฟ เจนห้าเราไปฮะ สวยๆอย่างนี้ ทะเบียนก็ให้อ่ะมาดูคันนี้กันดีกว่ามาพร้อมกัน คันนี้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ ไม่ล้างด้วยเฮียดูฮะ รถสวยไม่มีชนหนักบอกเลย รถสวยไม่มีชนหนักผู้หญิงใช้นะครับผู้หญิงใช้ที่สำคัญวิ่งน้อยมากคันนี้ หกหมื่นโลเท่านั้นรถปีสิบเอ็ดใช้งานมาแค่หกหมื่นโล โคตรถูก โคตรน้อยใช้น้อยมาก แต่แบบลกๆหน่อยยังไม่ได้รื้อล้างนี่รถเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เลยครับเราขายกันแบบขายตัดกันเลยอ่ะ ใครสนใจโทรเข้ามาครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ กับสวิฟคันนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะขายจริงนะเว้ย นี่ ยังไม่ได้ล้างเลยรถเพิ่งมาถึง ภาษีภาษีไม่มีขาดนะครับ ภาษีเต็มรถสวย นะครับวิ่งหกหมื่นนี่นี่ดูเข็มไม้ดูเข็มไม้ ติดเครื่องอะไรวะ อ๋อ หกหมื่นโลอ่ะ วิ่งโคตรน้อยอ่ะ เอาเบรกมือลงเลยเอาเบรกมือลงเลย สภาพสวยๆครับ อันนี้กำลังเก็บของอยู่นะฮะ ไม่แถมพระนะฮะ แสนเก้าไม่แถมพระนะครับ ดูเครื่องยนต์นะ เครื่องพันห้าร้อยซีซีนะครับ โอนก่อนได้ก่อนนะครับโอนก่อนได้ก่อน สีเป็นสีขาวมุกนะครับ สดสดไม่ได้ล้างไม่ได้บิ้วดูกันแบบสดๆเลย ไหนวะ นะครับ เครื่องเดินนิ่ง เป็นตัวพันห้านะครับออโต้ รถใส่สเกิร์ตเก่าอยู่มาถอดสเกิร์ต นะครับ ทะเบียนสวยให้ด้วยนะครับเก้าสามเก้าแปดศูนย์เก้า เก้าหน้าเก้าหลังนะครับ ทะเบียนเก้าหน้าเก้าหลังให้ด้วยนะครับ สวิฟ ปีสองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า สีขาวมุก นะครับออโต้สวยจัดเจ้าของมือเดียว สุภาพสตรีท่านนั้นนะครับ ขายเพียงแค่ หนึ่งแส แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท จองก่อนได้ก่อนเอาไปเลยนะครับใครสนใจทักมานะครับ แสนเก้าอ่ะไอ้เหี้ยดีกว่านั่งแท็กซี่กูบอกเลย เป็นไงครับ รถใส่กงใส่กล่องอะไรเปล่า ปกติก็ดูสปริงขันแน่นไหมแล้วก็ดูสปริงเบอร์อะไรที่ใส่เข้าไป
ปีนกาวหน่อยรู้ว่า
ฮะ
ก็วันนั้นผมก็ปีนกาวไป
เออดูหน่อย อ้าวไปแล้วเหรอถ่ายรูปยัง
ยังยังยังเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นแท่นใส่สตาร์ทครับ
ถ่ายรูปลูกค้ารับรถหน่อยไปแล้วเจ้าอ้วนพอ
ครับ อ๋อ ยอมหมดเลย
เฮ้ยเร็วหลบหน่อยหลบหน่อยคันไหนขึ้นแท่น
อันนี้ครับใส่สตาร์ทต่อ
เร็ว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 หน่อย นี่ลูกค้ามาซื้อคันนี้นะครับ ฝากขายคันนี้ต่อเลย นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท เฮ้ยไหนมึงว่างๆมาใกล้ๆกูคนนี้ อ่ะปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนนะครับรถเดิมๆไม่มีชนนะครับ รถเดิมๆสวยงามไม่ได้ล้างด้วย นะครับ อ้าวปิดฝาโปรง ปิดดิปิดกูจะไปลองรถ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับกับสวิฟคันนี้ เป็นสวิฟปีสองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า สีขาวมุกมีแม็กให้ด้วยแม็กสิบเจ็ดเลนโซ่โอ้โหใหม่กริป หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทใครสนใจโทรเข้ามาศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สองเดี๋ยวพาไปลองว่าวิ่งเป็นยังไงอ้าวซื้อ เดี๋ยวกูจะไปลอง ไปนั่งด้วยกันเดี๋ยวไปลองกันครับว่าเป็นยังไงบ้างไปขึ้นสิครับขึ้น ไอ้ขนาดมึงก็กล้องหน้าก็ได้ไอ้ชิบหาย เออ อ้าวอ้าวยังยังงงอีกงง นะครับ แอร์เป็นไงแอร์พอได้ภายในสวย เงียบ กูขายรถแบบไลฟ์สดดีกว่า ใครก็ตามไปดูกันนะครับใครสนใจรถที่นี่นะครับก็เข้าไปที่เพจ เจ ดี เอ็ม Good Car นะครับ เจ ดี เอ็ม Good Car นะครับ นะครับแล้วก็ รถคันนี้นะครับเป็นสวิฟ ปีสองพันสิบเอ็ดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย สีขาวมุกเดี๋ยวไปลองว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถูกอย่างขี้ นะครับ นี่ ดูที่ว่ารถราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยมันเป็นยังไงมอไซค์เย็ดเปียด อ่ารัดเข็มขัดก่อนรถมันแรง โอ้ยนุ่มนุ่มเงียบก่อนเลยอันดับแรกเออหือแม่งสายโค้ง
ได้เลย อ่า
นะครับอ่าเปิดไฟก่อนไฟติดปกติเปิดไฟเลี้ยวนิดนึง นิดหน่อยแอ๊บ
แสนเก้าราคาโคตรราคา
เฮ้ยโอเคนะ
โคตรแล้ว
เฮ้ยแม่งคนเล้าคนเล้าไอสัตว์มึงอ่านให้มันดีๆเฮ้ยโอเคเลยว่ะ
หมดละ
ช่วงล่างดีนะนี่ล้อสิบเจ็ดนะ
ได้เลย
คันนี้เป็นล้อสิบเจ็ดนะครับใส่แม็กเลนโซ่แท้มานะครับ นะครับ เกียร์เป็นไงเฮ้ยเกียร์ยังโอเคไม่วืดไม่ร้องไม่หอน ฟังฟังฟังให้เขาฟังเสียงรถ เงียบๆเลยให้ฟังแบบว่ารถเสียงเป็นยังไง ที่สำคัญครับรถปีสิบเอ็ดวิ่ง หกหมื่น โลผมบอกเลยเลยแม่งโคตรน้อยแสดงว่าเจ้าของใช้รถน้อยมากครับ คือเจ้าของคันนี้วันนี้นะครับเจ้าของรถเป็นสุภาพสตรีท่านเมื่อกี้นี้ อ่ามาซื้อเจ้าก๊อฟผมแล้วก็ตัว แฟนก็ใช้อ่าซีร็อกโคอยู่นะครับเพราะนั้นเขาบอกว่าคันนี้จริงๆก็ซื้อไว้จ่ายตลาดช่วงแรกๆจะใช้เยอะนะครับแต่ว่าปีหลังๆมาไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับนะครับ
ประคำพระหน้ารถยังไม่ออกเลย
ประคำหน้ารถเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเขาเอากลับด้วยพระเอาออกมาแล้วมึงถ่ายพระดิพระเอาออกมาแล้ว
อืม
พระไม่เหลือแล้วนี่ เอากลับไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้เดิมๆนะครับ มาเอามาถ่ายต่อถ่ายต่อ
เอฟ ซี ครับนะ
เดี๋ยวเราจะไปลองกันถือว่าใช้ได้ครับรถสภาพยังดี แอร์ค่อนข้างร้อนไปนิดนึงฮิบหาย ไม่แอร์เย็นช้าจังวะ วิทยุติดฟังเพลงหน่อยดิตึบเปล่า
ยังคิดถึง ยังจดจำเรื่องของเรา มาถึงวันนี้
ซื้อรถแถมท่อใบได้ไหมนะ
บอกให้ลบ บอกให้ลืม
ไอ้เหี้ยแสนเก้ามึงเอาของแถมอีกเหรอ มึงไปซื้อเต็นท์ป่ะเต็นท์แม่งขายอยู่สองแสนหก
แถมแถมท่อด้วยเหรอ
ซี สี่สามจูนเท่าไหร่กูจำราคาไม่ได้แล้วกูจัดโปรอยู่อ่ะหมื่นเก้าเก้าป่ะ ซี สี่สามโคตรพ่อโคตรแม่แรงนัดมาเลยครับนัดมาเลยครับ นะครับผมไม่มีหน้าร้านต้องโชว์พาวนะฮะราคาถูกๆเล้าๆกันไป
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
นะครับ จับไฟแนนซ์ได้ท่วมครับ จับไฟแนนซ์ได้สองแสนกว่าครับรุ่นนี้นะครับจับไฟแนนซ์ได้สองแสนกว่าครับ
เหลือเงินกลับบ้าน
ไม่ต้องดาวแม้แต่บาทเดียวครับ
เหลือเงินกลับบ้านด้วย
นะครับ ผมสนเฉพาะคนที่จองในไลฟ์นะใครสนใจจองเลยนะวันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นนะจองก่อนได้ก่อนนะครับโอนมัดจำห้าพันบาทนะครับจองก่อนได้ก่อนนะครับแต่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านกูไม่คืนนะเว้ย นะครับแต่ตัวรถเนี่ยประวัติดีฟรีดาวครับ จัดได้สองแสนกว่าแถมเงินเหลือไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ เฮ้ยขับดีจริงๆว่ะรถยังนุ่มอยู่เลยว่ะมึงซื้อไปใช้ไหม
นิ่ม นุ่มอยู่นะ เนี่ยถ้าปิดปิดไลฟ์ไม่มีคนเอาเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเองเลยนะ
แสน แสนเก้าเอง หน้าเต็นท์ขายอยู่สองแสนห้านะ ซื้อให้เด็กขับ
นะ
เอออ่ะเธอเอาสวิตช์ไปเราให้อ๋อไอ้เหี้ยดูเหลือเลยอ่ะไอ้สัตว์
ได้เลย
จริง เนี่ยดูดิรถยังขับดีอยู่เลยนุ่มเลย อ่ะนี่ลองเลยผมลองให้ดูเลย เพราะมันพันห้าไง พอเป็นพันห้ามันก็แรงไง
เพิ่งเข้ามารถอะไรครับน้า
สวิฟปีสองพันสิบเอ็ดครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ถ่ายจอหน่อยขับกล้องถ่ายจอหน่อยว่าวิ่งกี่โล รถวิ่งหกหมื่น นะครับ
หกหมื่นทวนทวน
โอ้ยขับดีนุ่มอยู่เลยว่ะช่วงล่างยังนุ่มอยู่เลย มึงถ่ายอะไรของมึงเนี่ย
ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายเนี่ย
นะครับ นี่เราลองให้ดูเลยว่ารถมีปัญหาจริงมีปัญหาหรือเปล่านะครับดีจริงหรือเปล่านะครับ เออ
เดิมหมด
ครับ แล้วรถเนี่ยปีสิบเอ็ดใช้แค่หกหมื่นผมบอกเลยว่าใช้น้อยมากนะครับใช้น้อยมาก ครับนุ่มช่วงล่างดีเสียงเงียบเครื่องยังพุ่งอยู่เลย ใช้ได้อะคือรถวิ่งน้อยครับ ปกติเดี๋ยวรถปีสิบเอ็ดนี่แม่งใช้กันสองแสนแล้ว สองแสนโลแล้ว นี่หกหมื่นนะแม่งจออย่างเดียวบอกเลยเจ้าของเก่า เฮ้ยขับดีอ่ะ นะครับ เดี๋ยวใครที่เข้ามาเดี๋ยวผมจอดรถแล้วเดี๋ยวผมให้ดูครับว่ารถสวยหรือไม่สวยยังไงนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับ สวิฟปีสิบเอ็ดนะครับ สวิฟปีสิบเอ็ด หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ขอ
วันนี้เรามาลองกันสดๆ
ขอชมอัตราเร่งหน่อยครับนะ
โอ้ยเฮียไม่ต้องหรอกมันจะซื้อหรือไงมันจะซื้อหรือไง ต้องมาดูอัตราเร่งแสนเก้าไม่ต้องสนใจอัตราเร่งหรอกโอ้โหอืมเนี่ยแม่ดิฟให้ดูเลยอืมนี่ไงอืมกูโยกให้ดูไอ้เหี้ย
ช่วงล่างดีเลย
โอ้โห รถมันถูกขนาดนี้เลยวะเดี๋ยวนี้ นะครับ ลองกันหน่อยลองกันหน่อย เฮ้ยช่วงล่างยังแน่นอยู่เลยอ่ะนี่ขนาดล้อสิบเจ็ดนะ
เอ้ย จัดเลยถูกมากใช่ครับผม
ถูกจริงครับถูกจริง
คุณณัฐวุฒิ โอ้โหไปแล้ว
ดิฟเลย
<laughs>
เจ้าของเก่าบอกไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ขายนะ
คุณณัฐวุฒิทักเลยครับผม
โทรเลยนะครับใครสนใจโทรเลยศูนย์แปดแปด
โทรได้เลย
ศูนย์เก้าเก้า สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ไหนลองไปดูกัน ให้ดูกันอีกทีนะครับให้ดูกันอีกที ว่ารถสวยแค่ไหน
ลูกค้ารอขอถ่ายรูปด้วยครับก่อนกลับครับผม
ไหนครับ
ลูกค้าครับ
อ่ะ
ครับบอกก็รอถ่ายรูปครับ
อ่ะถือถือถือหน่อย
ขอเถอะนะ ถ่ายรูปนี่ทางนี้ พี่ได้เปล่า
นี่เจ้าของรถสวิฟต์เมื่อกี้นะไอ้
โอเคครับอ่ะกล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม นะครับ
ขายไป ห้าแสนแปด
ไปแล้ว
จะอ้วน นะฮะ ก็ ค่าใช้จ่ายสำหรับคันนี้ถ้าดูแลต่อเดือนประมาณสามหมื่นห้านะครับผม ก็ฝากเจ้าของใหม่ ดูแลต่อด้วยนะครับ อ่าคุณใช้มาก็ประมาณแสนหก เฮ้ยแต่รถแม่งโคตรถูกผมบอกเลย ก็ดูแลต่อคันนี้ดูแลให้ไดมอนด์ตลอดนะครับดีไม่ดียังไงก็ หลังไดมอนด์ได้เลย แต่มึงแม่ก็ผมใช้กันนะครับผม ไปแล้วเจ้าอ้วนของเรา รอรอ นะครับบอกแล้วขายจริงราคาผมอะ ไปแล้วไปแล้ว bye bye ก๊อปซิ่ง นะครับ นี่มาดูคันนี้ต่อ แสนเก้า ขับรถดีนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเร็วๆเร็วๆใครอยากได้เร็วๆนี่ดูดูดู นี่ครับ นะฮะ สวิฟ ปีสิบเอ็ด มีมงมีแม็กให้มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท นะครับรถวิ่งเพียงแค่หกหมื่นโล รถไม่มีชนหนักนะครับผมเช็คแล้วนะครับสีเป็นขาวมุกนะครับ นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท นะครับ เผื่อใครสนใจนะ ทักมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับ นะครับ นะครับอ้าว เฮ้ยลูกประคำอ่ะ ลูกประคำ เขายังไม่เอาเฮียลูกประคำยังไม่เอาไปเลย โอเคนะ ใครสนใจทักมานะครับบอกเลยไม่แพงข้างในเราเหลืออะไรงานติดฟิล์ม เหลืองานติดฟิล์มอยู่
จะเสร็จแล้ว
อันนี้ติดฟิล์มนะครับ เซรามิก นะครับ เซรามิกนะครับเซรามิก บอกเลยว่าสุด แล้วก็สองคันนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ reflash ครับ
รีแฟต
reflash กับเช็คล้อ
หัววาล์วคันนู้นอะไร
ครับ อันนั้นสลักล็อก
ท่อ
โช้คท่อ reflash
โอเค โอเคนะครับ นะใครสนใจโทรมานะครับกับ Swift สองพันสิบเอ็ด เนาะแค่นี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มๆครับจองก่อนเลยครับอย่ามัวแต่ถามใครที่คิดว่าจะหารถอยู่ราคาแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอารถกลับไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับรุ่นนี้ขายอยู่ในเต็นท์ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนห้าหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้อถ้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับโอเคนะมีอะไรโทรนะครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองครับ บ๊ายบาย